สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เป็นคิวของ สูตรหลัก10บนเทียบชน2สูตรเนาะ เอาทีละ2สูตรแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูสูตร กันเลยแล้วกันนะสูตรหลักสิบ สูตรที่ เดินนะครับสูตรที่เดินแล้วกันนะครับ ก่อนอันนี้แอด ไม่ได้เขียนแบบนี้เนาะก็เป็นสูตรเดิมแหละเทียบชน2สูตรนะ มาดูไทม์ไลน์เขา นะครับวิธีการคำนวณ นี้เลยนะครับสูตรแรก หลักแสนบวกหลักหมื่นเนาะ หลัก10ล่าง2ครั้ง หลักร้อยหลัก10เลขหน้าครั้งที่1หลัก10เลขหน้าครั้งที่2หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะ บวก4คงที่7890งวดแรก สูตรที่2ก็ใช้ หลักหมื่นนะหลักหมื่นบวกหลัก10บน2ครั้ง แล้วก็บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หลักร้อยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2บวก4คงที่เหมือนกัน ได้ตัวเลข4ตัวเหมือนกัน5 6 7 0นะ ชนที่ เลข7นะครับ7มาหลัก10นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ งวดที่2ชนที่เลข6มา6นะครับ งวดที่3ชนที่เลข1นะ มา1นะครับ งวดที่4ชนที่ ชน3ตัวเลย1 2 3แต่ตัวชน ตัวที่2มานะครับ ชน2มานะครับ งวดที่5 5 6 7ฝั่งนี้5 6 7เหมือนกันนะตัวชน3ตัวเหมือนกันแต่ตัว6มานะครับ6มา งวดที่6ชนที่เลข5ตัวเดียวนะครับออก750นะครับมานะ งวดที่7ชนที่เลข4กับเลข7นะครับ4กับ7 4กับ7นะแต่ว่ามาเลข7นะครับออก475นะครับ475 งวดต่อมางวดที่8นะครับงวดที่8ชนที่เลข3นะครับชนที่เลข3เนาะ มาออก935มาหลัก10นะครับ3มาหลัก10งวดที่9 678นะครับชน678มาเลข7นะครับออก171นะ งวดที่10 789ตัวชนนะครับ789มา7นะครับออก372งวดที่11นะครับ ชนที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ก็มา037นะมาหลัก10งวดที่12ชนที่5 6นะครับ5กับ6นะครับ5กับ6ก็มาเลข6นะออก761นะครับ งวดที่13ชนที่เลข2กับเลข5นะครับ2กับ5เนี่ย2กับ5ออก258นะ ตัวชน2ตัวมาด้วยกันเลยนะเพียงแต่ว่าเป็นสูตรหลักหน่วยหลัก10นะครับหลัก10บนเนาะ งวดต่อมางวดที่14นะครับ ชนที่เลข3ตัวเดียวนะ ก็ มา3นะครับออก235งวดที่15ชน456นะครับ456เลย นะครับแต่ตัวชน เลข6มานะครับ งวดที่16นะครับชนที่3 4 5นะครับ3 4 5ชนเลข5มานะครับเลข5มา159งวดที่17ชนที่เลข0กับเลข1นะครับ ก็ออก308เลข0มานะครับ งวดที่18ชนที่เลข9นะครับตัวเดียว ก็มาออก597งวดที่19ชนที่เลข0ตัวเดียว ออก905งวดที่20ที่ผ่านมาชน3ตัวนะครับเนี่ย678 678ที่แอดเคยบอกนะ มาครบ3ตัวบนนะเพียงแต่ว่าเราหาหลัก10นะครับก็มา เลข6ตัวชน งวดนี้นะครับประจำวันที่1 เมษายนเนาะ วันที่1 เมษายน ชนที่เลข5ตัวเดียว นะครับ5ตัวเดียวจะมาไหมในหลัก10บน ถ้ามาก็ต้องปังๆแน่นอนนะครับใครสายวิ่งสายรูดนะ เน้นไว้เอาวางไว้หลัก10เลยเลข5นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นสูตรหลักหน่วย2สูตรเทียบชนดูซิว่าจะเหลือตัวไหนนะ เดี๋ยวจะทำลายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ มีโชคมีลาภ นะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ